และนี่ก็คือ Citizen C เซเว่น Automatic นะครับ หนึ่งในคอลเลกชันที่ขายดีที่สุดของทาง Citizen นะครับ เรือนนี้ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นรหัส อ่า สามเก้าศูนย์ ขีดหนึ่งหนึ่ง เอ็กซ์ คือหน้าปัดสีแดงนะ แล้วก็ด้านขอบเนี่ยจะออกแนวแบบสีดำๆ ออกแนว gradient นิดนึงนะครับ คือจุดเด่นของเรือนนี้คือรูปร่างหน้าตาทรวดทรงของเขาเนี่ยคือออกแนวยุคเก่า ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกก็ยังออกแนวแบบทรงอะคริลิกทรง solenoid เก่าๆเลยนะครับ ด้านข้างตัวเรือนเอยหู lug ไม่ได้ยาวมากนะครับ กระชับแล้วก็มีการงุ้มลงคล้ายๆปากนกนิดๆ กลไกก็เดินเครื่องมาด้วย caliber คลาสสิกสุดๆ ก็คือ แปดพันสองร้อย นั่นเอง เครื่องเบอร์นี้นะครับเป็นพื้นฐานของในตระกูลแบบ เก้าสิบ ต่างๆของทางแบรนด์ Citizen ที่แพงๆเลยนะครับ ก็จัดว่าเครื่องค่อนข้างที่จะเดินดีแล้วก็อะไหล่เยอะมากๆนะครับ เรือนนี้มาพร้อมกับสายหนังสีน้ำตาลนะครับ ออกแนวแบบมีลวดลายเส้นสายของการผ่านใช้งานมาเลย คืออันนี้เขาทำมาลายแบบนี้เลยนะครับ จุดเด่นของเรือนนี้ก็คือฟังก์ชันการใช้งานเนาะ เวลาเราดึงเม็ดมาหนึ่งล็อกแล้วเราหมุนขึ้นน่ะ สังเกตดูในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาเนี่ยนะครับ มันจะมีวันสัปดาห์บอกนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับ เราสามารถมองได้เลยทั้งสองฝั่งนะครับ พอเราหมุนอีกฝั่งหนึ่งลงมานะครับ ก็กลายเป็นการตั้งวันที่ในตำแหน่ง สามนาฬิกานะครับ วันกับวันที่มันจะแยกกันนะครับ มองเวลาค่อนข้างง่าย แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์สุดๆนะครับ พอเรากด message ก็สามารถขึ้นลานผ่านเม็ดได้นะครับ เรือนนี้ case size อยู่ที่ สี่สิบ มิลนะ แล้วก็ lug to lug อยู่ประมาณแบบ สี่สิบหก เองนะครับ ก็อยู่บนข้อมือประมาณ หกจุดสาม นิ้ว หรือว่า สิบหกจุดห้า เซนของผมก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เรือนนี้ราคาป้ายมาเพียงแค่ เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเองนะครับ ก็ใครที่สนใจลองสอบถามกันได้นะครับ ตอนนี้เรือนนี้ก็จะมีพร้อมจำหน่ายนะครับ